สลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ มาเจอกันในวันที่ 2 นะคะ ของสัปดาห์ที่ 21 หน่วยสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต ที่ 2 วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต เดี๋ยวเรามาทบทวนความหมายของสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ คือหายใจได้ กินอาหารได้ สืบพันธุ์ได้ ขับถ่ายได้ และเจริญเติบโตได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็คือหายใจไม่ได้ ทานอาหารไม่ได้ สืบพันธุ์ไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ และเจริญเติบโตไม่ได้ค่ะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั้นแตกต่างกันเห็นไหมคะ การเคลื่อนไหวก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าสิ่งไม่มีชีวิตนั้นเคลื่อนไหวไม่ได้ จะอยู่นิ่งๆ รูปร่างลักษณะก็แตกต่างกันออกไป เด็กๆลองสังเกตดูในภาพที่คุณครูโชว์ให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ